ขึ้นไปกับขึ้นมาลับพอลืมตื่นตื่นขึ้นมาแล้วซอกว่าหากินกินอิ่มแล้วขี้ลงขี้ดินขี้แล้วก็กินกินแล้วก็ขี้
เออ
เกิดเป็นมนุษย์ตุ๊กปอปะจะตายซอกเลี้ยงหัวไว้กับจอวอลุ่มนี้
ใครว่า
เนี่ย
บาดใจ
อิ่มอะไร
โอ้ หน้าสุด
กันแลน้อง
เจ้าว่าหูไว้กับปากพวกกับกองคำ
โอ้ปากมันบอกปอต้นใดอันตั้งลุ่มเนี่ยสำคัญที่พวันเหย
มันสำคัญเนี่ยได้แหมอ
เออมันสำคัญอย่าง
ปากพวกกับเจ้าว่าหูไว้อ่ะโอ้ย
อันเจ้าว่าหูวายอันนี้มันหมอกของธรรมดาอีแม่
อืม
ถ้าอันของที่มันกินนักๆแต่แต่มันมีตังลุ่มนี่
มันมันยังเสี่ยงเหรอ
เสี่ยงกะ
มันเสี่ยงยังไง
โอ้ก็ถ้าไปกินไปเลยนี่มันได้เป็นโรคปากเปื่อยอีป้อ เนาะป้อปืนกำขามเนาะป้อเนาะกินไปเลยมันได้นะเนาะไอ้หูเจ้าบ่อนะ
บัดเดี๋ยวนี้ไปซื้อกินเอา
ซื้อกินกับคนมีเมียลูกเนาะ
แป้งว่ะแป้งก่อนซื้อกินแป้งก่อน
ถ้าซื้อกินยังถูกๆนี่มันได้เป็นโรคปากเปื่อยต้องซื้อกินยังแปลงๆว่ายังอ้อๆสาวจีปุ๊บ
โอ้ ไปก็ไผ่ไปซื้อกินก็ไผ่
อืม ได้จังปีข้างหลังน่ะ
อ๋อนี่ใส่บอดี
ไอไอไอ ไอไอใส่แว่นดำนี่ทำให้สมัครนี่อืม
เออ
แต่คืนกับไปจดแล้วคนอ่ะ
มันไปยากไงไอ้ก่อคำซื้อถูกๆฮั่นแล้วก็ใส่น่ะมันว่าอสมมันว่าอย่างก็ยืดอกพกถุงฮั่นน่ะ
โอ้ เออ ยืดอกพกถุงหัวลงขุมไปหลายคนเลยป่อแต่เนี่ย
อืม ตายอยู่
ตายก้า
เออ จะเอาเมียก็ตายก็เปิดเถอะ
อืม
ได้ยังไง
อันเจว่าไอ้ของคำมาอู้ลามกจกกะในวัดในวาเลยป่อเหนื่อยแม่เลยเดี๋ยวจะซ้อมวันนี้ กันเลยน้อง
คนหูท่วมหัวท่วมตัวบลอดเฮียนแถวเมืองนอกไปโหที่บัญญังหาอดีตของมันก็หับจ้างปกนาเปิ้นเล่ากันมาแผ่นโทรศัพท์กับปะลือเพราะมันละออกคอกกะหับจ้างเผาวีแม่มันละซ้ำนีละไปเป็นอพาร์ตเนอร์แล้วก้ากองคำมัวเงามัวเซ่อกำลังจะเหินเฮอกำมาซอ
เป๊ะ นั่งฟังกันไหม จ้างซ้อมบอกขอสตาร์ท เออ โอ้แม่ไอ้มาเปลี่ยนแดนเซอร์วงแม่เขาโตนนี่อ่ะ
เจ้าจะเอาเป็นผัวกะตึงกว่าตุกหาว่ามีวุฒิมาเป็นแถวสอสอในก้อยปริญญาขอพอกำรอที่พระวันย่างซอขอพอจนได้เปิดว่าเจื้อใจคนมาจ้างโจรใจเองเจื้อใจนักเลงเขาจะเล่นลูกไหม
แม่ จะพ่ออย่างก็
ใบปริญญา
เออเดี๋ยวมาให้พอ
ละน้อง
อดีตพ่อของไอ้เบิ้ลเป็นแถวนายกับอำเภอได้เบิ้ลกับแต่เนอแล้วเบิ้ลเลยปุ๊บนักเกษียณลาราชการมากินบำนาญนางเงินเดือนบาทเดียวเบิ้ลเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนทรัพย์แล้วปันลือก็คำเฮียนจบแล้วแล้วปริญญาเฮียนไปเฮียนมามันได้เป็นแถวด็อกเตอร์ประกาศปริญญาบัตรไอ้มีอยู่ปันเลอเฮียบัตรเฮียเบอร์เต็มหีบเต็มบุ้งเนอะเจ้ากี่ใบ
อ๋อ ใบปริญญาห้าอย่ามามีนักแต่นักว่า
ไอ้ไปเป็นผัวน้องบ่ต้องกวดตุ๊กเพราะไอ้มันมีวุฒิเฮียนมาจากสูงประกาศปริญญาบัตรเต็มหีบเต็มบุงจนบ่ลงจนบ่ลืมหัวไอ้จนคอยุ่งประกาศปริญญาบัตรเฮียฮะเฮียหายเอาห่อยาคืนขายเฮียหมดละหมดลึง
เออเดี๋ยวจะปียังก่อน
จิม ห่อยาขายหมดลึง
โอ้
ยังเนี่ยหมอกข้องใจยัง
ใบปริญ ใบปริญญามีปัดเลอะปัดเตอแล้วไปไหนหมดก็
โอ้แม่ไอ้เอาไปห่อยาคืนขายช่างมดใบเดียวกับปากค้าง
โอ้บัดเดี๋ยวนี้ปริญญาเปิดก็มีคนไหนนักสู้กับสองสามใบอ่ะเนาะ
เออ ขันลักมาปบกับฟังอย่างโลดโจรมาว่างโลดไปหาเป็นป้าตาลูต้อง
มันจะไปว่าไปเลยเด้อ
ดิ้งดิ้งดองละดิ้งดิ้งดองละใครทำนอนน้องตัวจินเข้ากับยัง สายันละตะวันเฉยเฉยนกเก้าเมยเขาอยู่หิมจาน
อารวาชะ
แววฟังเสียงดังสว่างสว่างเอาแววฟังเสียงดังสว่างสว่างโลดไปผ่อนอกจานเป็นทิพวรรณลุกเหี่ยว
โอ้ก็ยังไม่เหี่ยวบ่ม่วนอันลำไพลำเหลือ
เหี่ยวใส่สากสี ละมันมาเป็นกรรมละเป็นเวรอันใดเฮาไปอู้สาวในเขาก็ปากันเบี้ยวเดินตามไก่มาเรียบเลาะลาดเลี้ยวก่อนน่าจะเกี้ยวแล้วพี่ก็เกี้ยวไม่แควน นาย จีบสาวจีเขาซ้ำบินลังตามจะจีบแม่ห้างนะสักกรรมมันท่าจะแม่น
น้องเป็นสาวโคตรมาเมินหลายปีคบพอหอยมีพอออกแห่สองปอง
<laughs> อีก็มาบอกเพื่อนว่า
เป็นคนเป็นสาวน้องงอคองงอง น้องอายังมาหนาว หนาวจะตายอยู่แล
อัน้ว่า
วพี่แก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง หากแม้ได้กอดน้องนางเห็นใจน้องบ้างเถิดนะพ่อคุณ
อัลโหลจากหมานี่เสียงดีเงา
หนาวลมก็ต้องห่มผ้า หนาวฟ้าจะต้องพิงไฟ ที่พระวันเจ้ามาหนาวหัวใจยังบ่มีป้อใจกับ